ไปดูการแถลงการจับกลุ่มนะคะ มือระเบิดฐานตชดที่กรือเซะค่ะ ผู้การตำรวจนะคะก็ได้มีการแถลงการจับกลุ่มระเบิดฐานตชดกรือเซะสอบเค้นจนสารภาพซัดทอดอีกสามคนค่ะ วันนี้พลตำรวจตรีสันทัศน์เชื้อพุตานผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานีแถลงข่าวผลการปฏิบัติการสืบสวนสอบสวนคดีและติดตามจับกุมผู้ต้องหาคดีความมั่นคงกรณีวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาประมาณ สองนาฬิกาสามสิบนาทีได้เกิดเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดฐานปฏิบัติการหมวดเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดนที่ เก้าสองสองสาม บ้านกรือเซะหมู่ที่ สาม ตำบลตันหยงลูโลอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีจำนวนสองลูกไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บคนร้ายหลบหนีไปโดยขณะหลบหนีคนร้ายได้ทิ้งใบปลิวรูปสัญลักษณ์ของกลุ่มพูโลและได้มีการถอดเสื้อกางเกงผ้าสรงถุงมือเสื้อกันฝนหมวกแก๊ปหน้ากากอนามัยที่สวมใส่ขนาดก่อเหตุทิ้งไว้ในเส้นทางที่หลบหนีเจ้าหน้าที่จึงเก็บไว้เป็นหลักฐาน
จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะคะ พบบุคคล สาม คน ใช้รถจักรยานยนต์ สอง คัน เป็นพาหนะขับขี่เข้าออกใกล้จุดเกิดเหตุ มีลักษณะต้องสงสัย จึงได้ตรวจสอบกล้องตามทางที่ผู้ต้องสงสัยเดินทาง ไปจนสุดบริเวณบ้านเมาะมาวี อำเภอยะรัง เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนได้ทำการสืบสวนและสอบถามจากแหล่งข่าวในพื้นที่ ทราบว่าบุคคลต้องสงสัยตามภาพกล้องวงจรปิดเป็นราษฎรในพื้นที่หมู่ที่ สี่ ตำบลเมาะมาวี อำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานีต่อมาวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจ้าหน้าที่ตำรวจทหารก็ได้สนธิกำลังเข้าตรวจสอบบุคคลเป้าหมาย ทราบชื่อนายวันมูฮัมหมัดฮัมดียะริง และตรวจยึดรถจักรยานยนต์ รวมถึงเสื้อผ้าที่สวมใส่ในวันเกิดเหตุ จึงได้นำตัวดำเนินการตามกฎหมาย
นายวันมูฮัมหมัดทำดีสารภาพว่าตนเองนั้นมีส่วนร่วมในการก่อเหตุลอบวางระเบิดฐานในครั้งนี้จริงและได้มีการซัดทอดผู้ร่วมก่อเหตุเพิ่มเติมอีกสามคนเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้พาตัวนายวันมูฮัมหมัดฮัมรีไปชี้จุดซุกซ่อนอุปกรณ์ประกอบระเบิดและจุดทำการทดลองจุดระเบิดต่อมาในวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศาลจังหวัดปัตตานีได้ออกหมายจับจากเหตุดังกล่าวจำนวน สี่ หมายและเมื่อวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ร่วมกันในการจับกุมนายวันมูฮัมหมัดฮัมดีตามหมายจับที่จแปดสิบเจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฐานร่วมกันก่อการร้ายร่วมกันทำให้เกิดระเบิดและร่วมกันพยายามฆ่าเจ้าพนักงานส่งพนักงานสอบสวนและพนักงานสอบสวนได้นำตัวนายวันมูฮัมหมัดฮัมดีมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพและดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ